เปิดมานี่กลิ่นหอมผ่อนคลาย รู้สึกถึงความเข้มข้นของมอยเจอไรเซอร์นะคะ ใช้แล้วก็จะรู้สึก ความสะอาดของผิวหน้าสะอาดมากๆเลย แล้วก็รูขุมขนสะอาดนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่แห้งตึง
ประทับใจ Renewing Reactivation Cream ค่ะ เพราะว่าใช้แล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้านะคะ นุ่มขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทาเวลาทาเครื่องสำอางติดทนนานมากค่ะ love เลยค่ะ ตัวนี้ประทับใจที่สุดเลย
ค่ะ วันนี้จะมาบอกความประทับใจของ โทนเนอร์ Balancing จาก จากรูขุมขนที่กว้างนะคะ ตอนนี้ก็เล็กลงอะค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
นะคะคือ Mousse Cleanser มีหน้าที่ทำความสะอาดบนใบหน้า ทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างระหว่างวัน อย่างเช่น มลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ทำให้นะคะ หน้า มีความรู้สึกว่านุ่มมาก เหมาะสำหรับคนผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง โดยใช้แล้วไม่ทำลายกับผิว แล้วก็ มีความรู้สึกว่าผิวจะสะอาดมาก เบาหน้ามาก แล้วก็ที่สำคัญคือยังคงความชุ่มชื้น ไม่ให้ผิว ตึงด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าตัวมูสเป็นยังไงก่อนอื่นเราก็จะมาเขย่านะคะ เราก็จะเขย่า เราก็จะบีบฟองมูสดู อย่างนี้เลย นะคะ นุ่มมากนะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งด้วยนะคะทำความสะอาดวนๆไปค่ะ ประมาณสิบสองนาที
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าความประทับใจนะคะ เกี่ยวกับนะคะสินค้าที่ตัวเองประทับใจมากคือ Skin Nutrition Renoview นะคะ Foaming Cleanser นะ คือในเซตนี้เนี่ยชอบทุกอย่างชอบทุกตัวเลยนะคะ ที่มีทั้งหมดนะคะสี่ตัวนี้นะคะ ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ใช้แล้วประทับใจ เพราะว่าตัวเองอายุก็มากแล้วนะคะ ก็อายุห้า ห้าสิบเจ็ดก็จะถึงห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็คือใกล้จะเกษียณแล้วอะนะคะ แต่มาประทับใจสินค้าเซตนี้นะคะ ทั้งเซตเลย เพราะว่าเซตนี้ทุกตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ ทำให้ผิวเราเต่งตึง แล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ ก็เลยประทับใจมากนะคะ ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ ริ้วรอยตรงหน้าผากเรานะคะ รอบดวงตาอย่างนี้นะคะ ก็ลด ลดได้ดีมากอะ่ะ คือมันเป็นเป็นคนที่แบบว่าพอใครเห็นปุ๊บเขาจะทักเลยอ่ะ เอ้ยทำไมหน้าใสทำไมแบบหน้าไม่มีริ้วรอย ก็เพราะใช้เซตนี้นะคะ เซตนี้ก็จะเป็นพวก Skin Nutrition ทั้งทั้งเซตเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้างหน้า คือนอกจากล้างหน้าแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราล้างหน้าได้สะอาด ล้างหน้าแบบ ล้างเครื่องสำอางก็ได้ แล้วแล้วมันช่วยในเรื่องป้องกันภาวะนะคะ มลภาวะ พี เอ็ม ส องจุดห้า นี่นะคะมันมันช่วยได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้มันก็ยังทำให้รูขุมขนเราตื้นขึ้นนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยประทับใจมากนะคะคือมันบำรุงผิวตั้งแต่ขั้นตอนการล้างเลยนะคะนี่คือตัวนี้นะคะแล้วก็ต่อมาก็คือตัวที่ชอบอีกนะคะก็คือตัวโทนเนอร์โทนเนอร์นี้นะคะดิฉันก็ชอบมากมันเหมือนกับ ทำให้หน้าเรากระชับขึ้นดิฉันเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเป็นน้ำตบเลยค่ะคือจะเทใส่ฝ่ามือแล้วก็ตบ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 มันจะซึมเข้าไปในผิวแล้วก็มันก็สามารถที่จะดูแลผิวเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทำให้ผิวเราเต่งตึงแล้วทำให้มันเนียนเรียบขึ้นนะคะแล้วก็บำรุงผิวให้เราด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีสองอย่างนี้นะคะที่เกี่ยวกับบำรุงเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวบำรุงนะคะประทับใจมากนะคะบำรุง ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทำให้ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะมันจะทำให้ผิวเราอ่อนกว่าวัยนะคะอ่อนกว่าวัยนี่เห็นได้ชัดนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือยกกระชับเลยอะนะคะยกกระชับผิวเขาเลยรวมแล้วนะคะรวมแล้วนี่ชอบมากเลยนะคะกลุ่มนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ค่ะก็ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะประสบการณ์ตรงเลยนะคะ